สวัสดีครับเพื่อนๆมาดูสามเทคนิคการจัดร้านปลาหมึก ให้ลูกค้าซื้อของเรานะครับให้ดึงดูดลูกค้านะครับ เพื่อนๆจะเอาร้านผมไปเป็นแบบอย่างก็ได้นะครับ นี่ครับนี่จะเป็นไข่นะครับ เป็นไข่ เป็นหนวดนะครับหนวดหมึกกระดองหนวดหมึกยักษ์นะครับคางนะครับ เอ่อ อาเจนนะครับกระดองนะครับหนวดหมึกสายนะครับปีกนะครับ ของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วิธีการของผมก็คือจัดร้านให้ดูสวยและสะอาดนะครับ วิธีการของเราก็คือเราต้องจัดร้านปลาหมึกให้ ดึงดูดลูกค้านะครับพูดง่ายๆนะครับ ให้เหนือคู่แข่งของเรามานิดนึงก็ได้นะครับ ให้ร้านดูสะอาดแต่ที่สำคัญที่สุดมันก็คือน้ำจิ้มนั่นแหละครับ สอง การจัดร้านของเรานะครับว่าปลาหมึกเราหลากหลายหรือเปล่านะครับ สาม การคุยกับลูกค้านะครับเราต้องคุยกับลูกค้าเพราะๆหน่อยนะครับ คุยแบบเป็นกันเองนะครับไม่ต้องกระแดะนะครับ คุยแบบในภาษาของเราอะครับแต่ให้มันเพราะครับ ลูกค้าเขาก็จะกลับมาซื้อซ้ำนะครับ อย่างบางท่านน้ำจิ้มไม่ค่อยอร่อยอย่างนี้ครับเนาะ เขาก็จะยังจะกลับมาซื้อนะเพราะเขาชอบในตัวเรานะครับเนาะ แต่ ร้านผมนี่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าน้ำจิ้มเด็ดหรือไม่เด็ดก็ติดหนึ่งในร้านขายดีที่สุดนะครับ ในอำเภอฝางนะครับแม่อายชัยปราการนะครับ สังเกตดูลูกค้าจะผมเพิ่งตั้งร้านเสร็จนะครับลูกค้าก็จะเริ่มมามุงซื้อแล้วนะครับวันนี้เป็นบรรยากาศวันที่สิบหก วันอาทิตย์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้ฝนตกนะครับฝนตกทั้งวันเลยนะครับ แต่มันก็มืดมาอีกแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมจะขายหมดหรือเปล่านะครับต้องรีบขายหน่อย เพื่อนๆอยากขายของก็ไม่จำเป็นต้องขายปลาหมึกย่างก็ได้นะครับ แต่ ให้เพื่อนๆไปเดินดูว่าเพื่อนๆชอบขายอะไรนะครับ มีอะไรให้เพื่อนๆอยากขายไหมนะครับ ขายของตลาดนัดหรือว่าถนนคนเดินนี่หาเงินได้ ถือว่าดีนะครับดีขั้นหนึ่งนะครับ เพราะ ผมไม่ได้ทำงานอะไรนะครับขายของเดียวนะครับเป็นอาชีพหลักเลยนะครับ ผมขายปลาหมึกย่างนะครับ นานกว่าเจ็ดปีแล้วนะครับ ถามว่าเป็นมืออาชีพนี่มืออาชีพแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ถนัดเรามาสอนเพื่อนๆนะครับ ทุกอย่างมาจากประสบการณ์จริงหมดนะครับ นี่ครับ ลูกค้าก็มุงซื้อกันแล้วนะครับ เอ่อ เทคนิคเหรอครับเทคนิคนะครับเสียบหมึกย่าง ให้มันเด้งสวยตลอดเวลาผมลงในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับให้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ นี่ครับลุงนี่ก็ยืนบังผมอยู่นะครับ <laughs> ลุงเขาอยากออกกล้องนะครับลุงเสื้อฟ้า <laughs> เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่ตกงานนะครับ หาอาชีพนะครับ ลองดูครับ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะครับ มีคนอื่นทำได้เราก็ทำได้นะครับ อย่างตัวผมก็เช่นกันนะครับ จะมาสอนให้เพื่อนๆทั้งหมดนะครับ อยู่ในช่องของผมนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆครับ นี่ครับก็จะเป็นคางหมึก หนวดหมึกยักษ์นะครับ ไอ้นี่หนวดหมึกกระดองครับ หนวดหมึกสาย เอ็นแก้วนะครับ ตัวกระดอง ตัวอาเจนนะครับ ไข่หมึกนะครับ ปีกหมึกนะครับ เมื่อก่อนผมขายเยอะกว่านี้ครับ แต่ผมตัดมาเป็นบางตัวนะครับเนาะ เราต้องมีเทคนิคคือเอาตัวใหม่ๆมาเสริมตลอดเวลานะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ขี้เกียจเสียบครับ มันหลายอย่างเกินนะครับ <laughs> พูดง่ายๆครับ แต่ขายดีทุกอย่างครับ ขายดีอันดับหนึ่งของผมจะเป็นคางนะครับ คางปลาหมึก แล้วก็หนวดหมึกสายครับไอตัวนี้ครับ ขายดีมาก แล้วก็ไข่นะครับ ไข่ปลาหมึก เห็นไหมครับ หมึกสายผมเด้งนะครับ ไอหมึกสายนี่จะตีเกลือนิดนึงครับ ตีเกลือนิดเดียวก็เด้งแล้วครับ แต่ส่วนมากตัวอื่นผมจะไม่ตีครับ เพราะของมันมาสวยอยู่แล้วนะครับ ผมกลัวรสชาติมันเปลี่ยน ยังไงเพื่อนๆก็เอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ขอให้โชคดีนะครับ